สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องครับ วันนี้เราก็มาตามติดคดี ของลุงพลแห่งบ้านกกกอก ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ ซึ่งคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ก็ได้ประกาศตนเองว่า จะเป็นผู้ที่ ให้หน่วยงานต่างๆนั้น ใช้กฎหมายอย่างทั่วถึง ชนิดที่เรียกว่า ลุงพลจะขยับตัวไปทางไหน ก็จะหาคดีป้อนให้อย่างไม่ลดละ ไม่ว่าจะเป็นขอนไม้ท่อนเดียวซึ่ง หากเราพูดถึงหลัก รัฐศาสตร์แล้วก็ชาวบ้านเขาอยู่กับป่าก็อาจจะใช้ประโยชน์อะไรต่างๆได้ โดยแทบจะไม่ต้องขออนุญาตเพราะท่อนไม้ก็ เกิดจากธรรมชาติไหลมาตามน้ำเขาขุดคุ้ยเอาขึ้นมาใช้ มาไหว้มาสักการะ ก็ไม่ได้ไปทำร้ายทำลายอะไรมากมายนะครับซึ่ง ก็เป็นเรื่องปกติของคนที่อยู่กับป่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ที่ดินหลังบ้านเขา2 งานกว่าๆ ซึ่งเป็นในเขตป่าก็จริงแต่เป็นเขตป่าสงวนส่วนโทรม ถ้าบัญญัติใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมทำไมถึงจะต้อง เอาเฉพาะลุงพลหรือนายไชยพล วิภา ป่ายางพาราป่ายาง ที่อยู่ของชาวบ้านก็ล้วนแต่อยู่ในเขตป่ากันทั้งนั้น นะครับการสร้างอนุสาวรีย์การสร้างพญานาค คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ก็ไปร้องมากมาย ชนิดที่เรียกว่ากระดึกกระเดี่ยไม่ได้ ล่าสุดนี่ก็คือคุณอัจฉริยะก็พูดถึงพระพุทธชินราชที่ไปตั้งอยู่บ้านลุงพล ก็บอกว่า จะประเคน ไปร้องเรื่องนี้ว่าถูกต้องหรือไม่ นะครับ ก็ปรากฏใน ข่าวของชมรม มาแล้วนะครับ วันนี้เพื่อให้เกิดความกระจ่างว่าการสร้างอนุสาวรีย์การสร้างพุทธชินราช ซึ่งเขาได้เข้าไปตรวจสอบแล้วนั้น จะมีความผิดตามกฎหมายหรือไม่ ผมก็เอากฎกระทรวงศึกษาธิการระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการก่อสร้างอนุสาวรีย์แห่งชาติและการจำลองพระพุทธรูปสำคัญ ปีพุทธศักราช 2520 มาเล่าให้เราฟัง เพื่ออนุวัตตามมติคณะรัฐมนตรีในการประชุมวันที่ 20 เมษายน 2520 ให้กรมศิลปากรกระทรวงศึกษาธิการ เป็นผู้รับผิดชอบอนุมัติหรือไม่อนุมัติหรือห้ามปรามการก่อสร้างอนุสาวรีย์ของบุคคลสำคัญของชาติไทย โดยให้คำนึงถึงความเหมาะสมเกี่ยวกับรูปลักษณะและสถานที่ตั้ง ให้ทั้งฝ่ายราชการและฝ่ายเอกชนขออนุญาตตามระเบียบก่อนทำการก่อสร้าง ส่วนการจำลองพระพุทธรูปสำคัญ และพระบรมรูปของ พระบรมราชกรีวงศ์จะต้องได้รับพระบรมราชานุญาต โดยเสนอผ่านกรมศิลปากรกระทรวงสาธารณและสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ทั้งนี้เพื่อดำรงรักษาเอกลักษณ์และศิลปวัฒนธรรมของชาติ ไว้มิให้เสื่อมสูญตามนโยบายของรัฐบาล กระทรวงสาธารณจึงวางระเบียบเรื่องนี้ไว้ดังนี้ ข้อ 1 ระเบียบนี้เรียกว่าระเบียบกระทรวงสาธารณว่าด้วยการสร้างอนุสาวรีย์แห่งชาติและการจำลองพระพุทธรูปสำคัญปีพุทธศักราช 2520 ข้อ 2 ระเบียบนี้ พระบรมราชานุสาวรีย์หมายถึงอนุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์ซึ่งได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจเป็นคุณอย่างยิ่งแก่ชาติไทยและ ยุคสมัยต่างๆตามที่มีเรื่องหรือพระนามปรากฏในเอกสาร หรือหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีและพระบรม ราชานุสาวรีย์นั้นจะได้ประดิษฐานไว้ในที่สาธารณะ หรือณที่ซึ่งเปิดให้มหาชนสักการะบูชาและชมได้ อนุสาวรีย์บุคคลสำคัญหมายถึงสิ่งก่อสร้างที่เป็นเครื่องหมายน้อมนำให้ระลึกถึงวีรกรรมหรือคุณงามความดีของบุคคลที่ได้ประกอบกรณียกิจเป็นคุณประโยชน์อย่างยิ่งใหญ่ไว้แก่บ้านเมือง ไว้แก่บ้านเมืองไทยสมควรจะสร้างอนุสาวรีย์ไว้ให้ปรากฏเพื่อเป็นที่รวมใจพลังศรัทธาและความนิยมนับถือของประชาชน และเป็นแบบฉบับแก่อนุชนไทยสืบไป และสิ่งก่อสร้างนั้นจะได้ประดิษฐานไว้ในที่สาธารณะ หรือณที่เปิด ให้มหาชนสักการะบูชาหรือชมได้ พระพุทธรูปสำคัญหมายความถึงพระพุทธรูปที่เป็นปูชนียวัตถุ ประดิษฐานในพระบรมมหาราชวังพระอารามหลวงสถานที่ราชการหรือวัดสำคัญประจำท้องถิ่นและเป็นที่เคารพสักการะสูงของมหาชน ตามบัญชีรายนามแนบท้ายระเบียบนี้ และซึ่งจะได้ประกาศเพิ่มเติมเป็นคราวๆไป ข้อ 3 ให้หน่วยงานราชการหรือเอกชนผู้มีความประสงค์จะก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์อนุสาวรีย์บุคคลสำคัญตลอดจนจำลองพระพุทธรูปสำคัญต่างๆแจ้งความประสงค์ขออนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษร ถึงอธิบดีกรมศิลปากรกระทรวงสาธารณพร้อมทำแนบเอกสารเพื่อประกอบพิจารณาดังต่อไปนี้ การก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์หรืออนุสาวรีย์บุคคลสำคัญ ให้แนบเอกสารแจ้ง 1. พระราชประวัติของพระมหากษัตริย์หรือประวัติบุคคลสำคัญที่จะนำมาก่อสร้างอนุสาวรีย์ 2. เหตุผลและวัตถุประสงค์ 3. แผนผังบริเวณที่จะประดิษฐานพร้อมทั้งบริเวณใกล้เคียง 4. ลักษณะขนาดแบบรายการแผนผังและรายละเอียดอื่นๆในการก่อสร้างรวมทั้งคำจารึก 5. หน่วยงาน หรือบุคคลหรือนิติบุคคลที่รับผิดชอบในการดำเนินการก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์และบุคคลหรืออนุสาวรีย์บุคคลสำคัญ การจำลองพระพุทธรูปสำคัญให้แนบเอกสารดังนี้ชื่อประวัติ ของพระพุทธรูปที่จะจำลอง 2 เหตุผลวัตถุประสงค์ในการจำลอง 3 ลักษณะรูปแบบขนาด หรือแบบรายการของพระพุทธรูปที่จะจำลอง 4 จำนวนที่จะขอจำลองและชนิดของวัสดุที่ใช้จำลอง 5 รายละเอียดอื่นๆรวมทั้งชื่อหน่วยงานบุคคลนิติบุคคลที่รับผิดชอบดำเนินการในการจำลองพระพุทธรูปสำคัญ 4 ในกรณีที่ผู้ขออนุญาตประสงค์จะขอให้กรมศิลปากรพิจารณาในขั้นหลักการและ ความดำริริเริ่มผู้ขออนุญาตจะแนบเอกสารเฉพาะ 1 2 3 ก็ได้ แต่ในการพิจารณาขออนุญาตหรือไม่อนุญาตในการก่อสร้างหรือไม่จำลองนั้นผู้ขออนุญาตจะต้องใส่เอกสารประกอบการพิจารณาตามข้ออื่นที่กำหนดทั้งนี้เว้นแต่ ในกรณีที่ผู้ขออนุญาตมอบให้กรมศิลปากรเป็นผู้ออกแบบและดำเนินการก่อสร้าง 5. เมื่อกรมศิลปากรพิจารณาแล้วจะแจ้งผลการพิจารณาให้ผู้ขออนุญาตทราบเป็นลายลักษณ์อักษรในเวลาสมควรเมื่อได้รับอนุญาตแล้วจึงจะดำเนินการก่อสร้างได้ 6. การพิจารณาอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้ก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์หรืออนุสาวรีย์สำคัญ ต่อจนพิจารณาอนุมัติ รูปลักษณะขนาดและรายละเอียดอื่นๆในการก่อสร้างนั้นให้กรมศิลปากรพิจารณาโดยถือหลักเกณฑ์ตามที่กำหนดไว้ในข้อ 2 ของระเบียบนี้กับให้คำนึงถึงประโยชน์ในการสร้างสรรค์ เพื่อเสริมสร้างให้น้อมนำใจมหาชนให้รำลึกถึงเกียรติคุณของบุคคลสำคัญของชาติและธำรงเอกลักษณ์และความมั่นคงของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นประการสำคัญ ข้อ 7 เกี่ยวกับสถานที่ที่จะประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์หรืออนุสาวรีย์บุคคลสำคัญ ให้กรมศิลปากรพิจารณาโดยถือหลักเกณฑ์ ให้อยู่ณบริเวณที่มหาชนสักการะได้สะดวกเป็นที่ สง่างามเชิดชูเกียรติ หรือสอดคล้องกับเหตุการณ์และประวัติที่พระบรมราชานุสาวรีย์หรืออนุสาวรีย์บุคคลสำคัญนั้นๆเกี่ยวข้องทั้งนี้เพื่อประกาศความสำคัญของอนุสาวรีย์หรืออนุสาวรีย์บุคคลสำคัญนั้นให้ปรากฏยั่งยืนสืบไปชั่วกาลนาน ข้อ 8 พิจารณา ในการพิจารณาคำขออนุญาตก่อสร้างและประดิษฐาน พระบรมราชานุสาวรีย์พระมหากษัตริย์พระบรมราชจักรีและคำขออนุญาตจำลองพระพุทธรูปสำคัญนั้นเมื่อกรมศิลปากรพิจารณาเห็นชอบแล้ว ให้ดำเนินการเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเพื่อนำความกราบบังคมทูล ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตโดยผ่านสำนักเลขาธิการรัฐมนตรีและ มติคณะรัฐมนตรีต่อไป 9. การเปลี่ยนแปลงแบบรายการหรือรายละเอียดใดๆในการก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์อนุสาวรีย์บุคคลสำคัญและการจำลองพุทธรูปสำคัญภายหลังที่รับอนุญาตแล้วจะต้องแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรถึงอธิบดีกรมศิลปากรและได้รับอนุญาตแล้วจึงจะเปลี่ยนแปลงได้ 10. ให้กรมศิลปากรกระทรวงศึกษาธิการมีอำนาจหน้าที่ควบคุมการก่อสร้างและประดิษฐาน พระบรมราชานุสาวรีย์อนุสาวรีย์บุคคลสำคัญหรือจำลองพุทธรูปสำคัญที่ได้ อนุญาตหรือได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตแล้ว ให้เป็นไปตามหลักการและวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ตามระเบียบนี้ 11. ค่าใช้จ่ายต่างๆในการก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์อนุสาวรีย์บุคคลสำคัญหรือจำลองพระพุทธรูปสำคัญให้อยู่ภายในความรับผิดชอบของผู้ขออนุญาต 12 ในกรณีมีปัญหาเกี่ยวกับการพิจารณาอนุญาตหรือไม่อนุญาตหรือปัญหาอื่นใดซึ่งไม่อาจจะยุติได้ในขั้นกรมศิลปากร ให้เสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้วินิจฉัยชี้ขาด 13 ให้อธิบดีกรมศิลปากรผู้รักษาการให้เป็นไปตามระเบียบนี้และให้แต่งตั้งคณะกรรมการเป็นไปตามความจำเป็น 14 ให้ใช้ระเบียบนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่ 20 พฤษภาคม 2520 นายพิญโยสาธรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นะครับแล้วก็เขาก็มีรายชื่อนะครับของ บัญชีแนบท้ายนามพระพุทธรูปสำคัญและระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการก่อสร้างอนุสาวรีย์และจำลองพระพุทธรูปสำคัญนะครับในจำนวนนั้นก็มีพระพุทธชินราชรวมอยู่ด้วยซึ่งกำลังเป็นปัญหา ในการก่อสร้างแล้วก็การรับมอบไว้ตั้งที่บ้านกกอก นะครับ ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ซึ่ง ก็ คุณอัจฉริยะก็ยกขึ้นมาร้องบอกว่า ได้รับขออนุญาตหรือยัง ถ้าเราอ่านตามประกาศนี้ก็จะเห็นว่ายังแม้จะยังไม่ขออนุญาตเขาก็มีระเบียบให้เอาไว้นะครับซึ่งพระพุทธชินราชนั้นก็สร้างถูกพุทธลักษณะจำลองมาโดยใครก็ไม่รู้นะครับเขาก็เอามาให้ลุงพลก็รับเอาไว้แล้วก็ตามประกาศนี้เขาก็ไม่ได้ประกาศความผิดเอาไว้ว่าถ้าคุณไม่ขออนุญาตคุณก็มีความผิดสถานอย่างนู้นอย่างนี้นะครับซึ่งพระพุทธชินราชก็เป็นพระพุทธรูปสำคัญที่มีการจำลองนะครับ จากที่อยู่ที่พิษณุโลกก็ไปจำลองไว้ที่วัดเบญจมบพิตรนะครับแล้วก็หลายหลายจังหวัดก็จำลองพระพุทธชินราชแม้แต่ในครัวเรือนแม้แต่เป็น รูปเหรียญ จำลองห้อยคอนะครับเป็นเครื่องประดับก็ยังมีนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าขออนุญาตถูกต้องหรือยังซึ่งในประกาศนี้ก็ไม่ได้บัญญัติบทลงโทษเอาไว้ ซึ่งคุณอัจฉริยะก็ไปร้องนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ของกระทรวงก็ออกมาตรวจสอบแล้วในวันที่ผ่านมานั่นเองนะครับยังไงยังไงปุ๊บเนี่ย คนเรานะครับ ผมไม่ได้เข้าข้างลุงพลหรือไม่ได้เข้ารังเกียจเดียดฉันคุณอัจฉริยะแต่อยากให้พวกเรา เข้าใจหน่อยว่าคนชนบทเนี่ย แม้กฎหมายจะบอกว่าจะอ้างว่าไม่รู้กฎหมายก็ไม่ได้ทุกคนต้องรู้กฎหมาย แต่ว่าเราก็ดูเจตนาว่าเขาทำอะไรทำเพื่อใครมีความบริสุทธิ์ใจแค่ไหน อาจจะบอกว่าพระพุทธรูปสถานที่ตั้งอาจจะไม่สง่าผ่าเผยอาจจะไม่ปลอดภัยอาจจะไม่สวยงาม นั่นก็เป็นคำแนะนำชี้แนะให้เขาปฏิบัติไม่ใช่อะไรอะไรก็จะเจ็บเอาทุกเม็ด อะไรอะไรก็จะไปเอากฎหมายไปจัดการกับชาวบ้านเขาเสียทั้งหมดเรามีหลักรัฐศาสตร์การอยู่ร่วมกันของคนในสังคมครับยังไงยังไงก็พวกเราอยู่ด้วยกันเป็นชาวพุทธก็มีหลักเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาครับอย่าได้ไปรังเกียจอย่าได้ไปเที่ยว ทำลายคนคนหนึ่งจนๆซึ่งไม่มีหลักทรัพย์ไม่มีอะไรเลยนะครับซึ่งได้รับความนิยมจากชาวบ้านชาวบ้านเขาก็ให้ความเมตตาด้วยความที่แกเป็นคนจนแล้วก็กำลังจะเป็นผู้ต้องสงสัย นะครับเป็นผู้ที่ต้องสงสัยว่าได้ทำร้ายหลานของตัวเองซึ่งแม่ของน้องชมพู่เขาก็สงสัยเอาไว้ ชาวโซเชียลเขาเกิดความสงสาร เมื่อต้องสงสัยเขาก็เกิดความสงสารเขาก็เข้ามาช่วยเหลือเจือจุนเอานู่นเอานี่มาให้พระสงฆ์เจ้าประชาชนพลเมืองใครๆก็ให้ความช่วยเหลือนะครับหากแม้นพวกท่านทั้งหลายทะเลาะเบาะแว้งกันในหมู่ทนายความก็อย่าได้ดึงประชาชนตาดำๆเข้าไปเกลือกกลั้วด้วยเลยนะครับใช้หลักเมตตาธรรมการอยู่ร่วมกันครับ โลโกปัตถัมพิกาเมตตาเมตตาธรรมค้ำจุนโลกหากผู้ใดไร้ซึ่งเมตตาก็จะนำมาซึ่งความทุกข์ความทุกข์นั้นก็จะเกิดแก่ใจของท่านครับวันนี้สวัสดีครับ มั่งมีสุขทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
คืออย่างนี้มันก็มีคนเข้ามาร้องเรียนทะแนะเนี่ย ไปโพสต์ข้อความพอโพสต์เสร็จจะแฉตำรวจ แฉบริษัทอะไรต่างๆพอแฉสักพักก็ลบทิ้ง คือการลบโพสต์ทิ้งเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้คนสงสัย ว่าไอการที่ลบทิ้งเนี่ยมีการเรียกเงินเรียกทองหรือเปล่าเขาตั้งคำถามเขาสงสัยเพราะฉะนั้นก็ฝากทะแนะ ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นคนดี นะแฉต่างๆดีแต่อย่าลบพอแฉปุ๊บลบปุ๊บเขาก็มองว่าเราไปรับเงินรับทองหรือเปล่าไปตกลงกันหรือเปล่า นะเอามาแฉแฉแฉแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยมีการได้เงินได้ทองกันหรือเปล่าเขาตั้งคำถามเขาสงสัย ต่อไปก็ฝากทะแนะนะครับ นะผลงานก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยผมชื่นชมนะ ส่วนใครดำเนินคดีกับทะแนะ อะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ได้เกี่ยวนะไม่ต้องเอาผมเข้าไปโยง เพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับเวลาจะแฉใครเนี่ยแฉจริงๆแล้วจับจริงๆอย่าไปลบโพสต์ นะไม่ว่าจะการโพสต์หรือไลฟ์สดอะไรต่างๆเนี่ย นะครับ อย่าไปลบคนก็มองว่าอะไรอ่ะมันดูแปลกๆไงก็เรามาแฉเสร็จแล้วเราจะไปลบทำไมล่ะแสดงว่าเราไปตกลงกับเขาได้หรือเปล่าเขาตั้งคำถามก็แค่นั้นนะครับ ผมไม่ได้โกรธ คุณทะแนะนะ เพราะอะไรไหมเพราะทะแนะเนี่ยไม่ใช่ทนายคือไม่ได้มีความรู้ทางกฎหมาย นะพอไม่มีความรู้ทางกฎหมายดันไปเป็นที่ปรึกษากฎหมาย นะบางคนทะแนะบางคนดันไปเป็นเจ้าของสำนักงานทนายแล้วจะไปเอาความรู้ที่ไหนไปให้กับลูกความ บางครั้งก็ไปให้ความรู้ผิดผิดถูกถูกเพราะมันไม่ได้จบกฎหมายแต่ผมน่าเข้าใจนะว่าเขาเป็นคนมีเจตนาดี นะพาคนนั้นไปแจ้งความพาอะไรเป็นเรื่องที่ดีครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจนะให้ทะแนะ สามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้นะ ก็เท่าที่ทราบมาก็ <coughs> คดีความอะไรมันก็เยอะอยู่นะดูแลตัวเองด้วยนะเป็นห่วง รักษาสุขภาพบ้าง